สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงสับปะรดกับคนโคราชเนาะครับคนโคราช มาดามพอกะเทินนะคะ จะพาไปแกงสับปะรดใส่หมูเนาะ ก็อยากกินมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้แกงจักที ถ้าแกงนี่ก็คืออัน ก็เลยลองแกงดูว่าพ่อบ้านเขาจะกินด้วยไหมเนาะเออตกลงเขาก็โอเคอยู่ที่เขาก็กินได้อยู่เนาะ สับปะรดก็ ไม่ถึงแก่ฉ่ำเนาะก็จะออก ก็แบบยังไงอะมันมัน มันไม่ถึงแก่ฉ่ำมากนะ เราก็ซอยๆไปก่อนเนาะเอาเอาตามใจชอบเลยเนาะ ไปซื้อก็ขนาดว่าเปลือกมันก็อันเหมือนมันจะฉ่ำแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมีพริกชี้ฟ้าเนาะ พริกชี้ฟ้าก็หั่นหั่นตามชอบเลยว่าจะเอาแบบไหน เอาแบบไหนเราก็หั่นแบบนั้นเลยเนาะ ก็หมูก็เอาเป็น เขาเรียกอะไรตรงนี้คอหมูเนาะที่เราเอา เอาไปย่าง เอาไปย่างหรือไปทำบาร์บีคิวได้เนาะเราซื้อนี่ซื้อมาแบบนี้ คือจะซื้อแบบที่มันไม่มีกระดูกมันก็ไม่มีนะ ก็เลยเอาซื้อมาแบบนี้เพราะว่าไปซื้อของวันนั้นมัน ของมันจริงๆเนื้อร่วนๆมันก็มีอยู่เนาะแต่ว่าไม่ชอบที่มันเนื้อที่มันร่วนๆว่ามันแข็ง ก็เลยเราก็เลยเอาเอาแบบเป็น คอหมูแบบนี้มันมีมันแทรกด้วยเนาะ มันก็จะ มันจะไม่แข็ง อะไรที่มันง่ายๆอะไม่ชอบหรอกมันจะต้องเอามา และเอามาลอกลอก <laughs> เอามาและเอามา หั่นกระดูกออกก่อนอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ ที่มันเป็นเนื้อที่ไม่มีกระดูกก็ไม่ไม่ค่อยซื้อเนาะชอบซื้อแบบเนี้ย ว่าเนื้อมันอร่อยดีเนื้อหมู กะทิอันนี้ก็กะทิเราใช้กะทิกระป๋อง กะทิกระป๋องก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะเพราะว่ามันอยู่ใน กะทิมันอยู่กับความหนาวเนาะมันก็จะข้น มันเหมือนมัน เนี่ยเราก็ต้องเอาช้อนตักออกมา เพราะว่ามัน มันหนาวมันข้น กะทินี่ก็ถ้าได้ไปร้านค้าที่ไปร้านที่แบบว่าเขาขายส่งเราก็ซื้อยกมาไว้เป็นลังเนาะเพราะมันไม่หมดอายุง่ายก็ น่าจะปีกว่าอยู่นะพูดถึงที่มันที่ที่มันนั่น เขียนวันหมดอายุเนาะก็เลยซื้อยกกล่องมาเลย ถ้าเราได้ไปอันร้านค้าที่ขายส่ง ง่ายดีไม่มัวแต่ วิ่งซื้อทีละกระป๋องหรือว่าเวลาเราอยากกินอะไรที่มัน ที่ว่าเราไม่อยากเดินออกไปเนาะเราก็มีกะทิเออ ก็ไม่ต้องวิ่งซื้อ ของของที่ร้านร้านทั่วไปเนี่ย มันมีกะทิอยู่นะ แต่มันจะไม่ข้นมากเหมือนที่เราซื้ออัน ของไทยเราเนาะของของของเมืองไทยเรา มันก็จะข้น เราก็เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆเนาะก็แล้วแต่คนชอบเนาะว่าจะชอบแบบไหน บางคนก็ใส่พริกแกงไปพร้อมเลยก็ได้เนาะ ใส่พริกแกงไปพร้อม อันนี้จะเคี่ยวให้มันแตกมันสักหน่อยหนึ่ง เราถึงจะเอาอัน กะทิลงเอ้ยไม่ใช่ พูดผิดอีกแล้ว ถึงจะเอาพริกแกงลงเงินผัด แต่กะทินี่ความมันมันก็ไม่เหมือนกับไอ้กะทิหรือว่าไม่เหมือนมะพร้าวที่เราบีบเองเนาะ ที่เราบีบเองนะมัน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 เนาะมัน คือหนามันมันแบบน้ำมันมันลอยขึ้นมาเลยเนาะแต่นี่เหมือน มันก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ถ้าแห้งมันก็แห้งไปเฉยๆอย่างนั้นแหละมันความมันมันไม่ลอยมาเหมือนนั่น กะทิที่เราบีบเอง ไอ้กะทิที่เราคั้นเอง ก็จะเอาประมาณนี้เดี๋ยวเอาพริกแกงใส่ลงไปผัดเลย ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเนาะบางคนก็เอาพริกแกงลงไป ตั้งแต่ต้นเอากะทิลงเนาะก็ผัดพร้อมกันให้มันขึ้นมันมาเลยเนาะ แต่อันนี้ อันนี้ก็สะดวกแบบนี้ เราสะดวกแบบนี้เราก็เอาแบบนี้เนาะ แกงกะทินี่ของชอบจริงๆเด้อ แต่ว่าถ้าจะให้แกงแบบแกงปลาๆน่ะแกงไม่เป็น เนี่ยแกงกะทินี่ชอบมากเลย นี่เราก็สามารถที่แกงแบบนี้ก็แกงหม้อใหญ่ๆไปเลยแล้วก็อัน ก็ ไม่ถึงกับใหญ่มากเนาะสับปะรดลูกหนึ่งแล้วก็อันหมูก็ ประมาณสี่ร้อยกรัมได้มั้ง คิดว่านะ เอาไว้ กินกับขนมจีนได้อะไรได้อย่างงี้นะ เราคนชอบเส้นเนาะ ก็ผัดไปให้มันสุกถ้าเกิดมันแห้งมากเราก็เอาอัน หางกะทิมาใส่หน่อยหนึ่ง หางกะทิก็ต้องทำอีกนะเพราะว่า เราเอาน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น น้ำอุ่นออกไปทางร้อนหน่อยๆเลยเอาเราเอากะทิในกระป๋องลงไปละลายอีก จึงจะได้หางกะทิออกมาอีก กะทิยี่ห้อนี้ข้นข้น ไม่รู้ว่ามันข้นแป้งหรือมันข้นกะทิ ดูความที่แบบว่า ความที่แบบว่ากล้องมันนั่น ที่วางกล้องมันแคบเนาะ ก็เลย เหมือนจะอันเห็นแต่มือมากกว่า <laughs> โอ้ยแม่ครัวจำเป็นนี่ก็ได้ เมื่อวานนี้เห็นเขาผัดข้าวเขาใช้อัน ทัพพีสแตนเลสก็อันกระทะอันเทฟลอนเนาะโอ้ยเราก็โอ้ยเนาะ ทำไมเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่ใช่แบบไม้เนาะเพราะว่าเทฟลอนมันจะไม่ถูกก็ไอ้พวกสแตนเลสเนาะ พวกสแตนเลสหรือพวกอันส้อมพวกอันช้อนที่เป็นสแตนเลส มันจะไปขูดพอมันไปขูดแล้วไอ้สารปนเปื้อนมันก็จะออกมา มาปนกับอาหารที่เราทำเนาะ สารเขาเรียกอะไรนะสารไอ้ เทฟลอนนะเขาเรียกสารอะไรไม่รู้เลยแต่ที่มันเป็นเทฟลอนดำๆอะ มันก็จะออกมาปนเปื้อนกับอาหารเราเราก็กินเข้าไป เพราะว่าสารตัวนี้มันก็จะก่อให้เกิดโรคไม่ดีเท่าไหร่เนาะ จริงๆเนี่ยหม้อนี้ก็จะเป็นเทฟลอนถ้าเกิดเป็นเทฟลอนก็จะใช้พวกทัพพีไม้อย่างเงี้ยเนาะ ใช้ทัพมีพีไม้หรือว่าไอ้ทัพพีทัพมีทัพพีไม้หรือไม่ก็อัน ถ้ามันจวนนั่นจริงๆก็จะเป็นในเป็นใน เป็นซุปเปอร์แวร์เนาะพวกอัน ที่เราเอามาใช้แต่ส่วนมากก็จะมีแต่ไม้นี่แหละอันพวกทัพพีหรือว่าพวกพายแบบนี้ ตะหลิวส่วนมากมีแต่ไม้ ไม่มีอันไม่มีอันทัพพีสแตนเลสก็เขาหรือว่าตะ ตะหลิวสแตนเลสก็เขาเลยแต่อยู่นี่มีแต่ไม้ พอถ้าเจอพวกทัพพีไม้ที่ทำจากไม้ไผ่หรือ ไม้ตาล ก็มีไม้อะไรอีกไม่รู้ที่ถืออยู่นี่ก็ไม่แน่ใจว่าไม้อะไรแต่ซื้ออยู่ก็นี่แหละ ที่ใช่อยู่นี่ไม่แน่ใจ มีไม้ไผ่อะไรอันเป็นพายที่เป็นพายเป็นซี่ๆนะก็มีเป็นไม้ไผ่คือกัน ก็จะใช่แบบนั้นมากกว่า เรารักธรรมชาติเนาะบุ้ย ก็จะคนไปให้สุกเนี่ยแต่จริงๆ แกงหม้อหนึ่งนี่มันก็ใช้เวลาใช้เวลานานเหมือนกันนะเนาะพูดถึงแต่พอเรามาทำคลิปก็ ว่าสิบสิบกว่านาทีนี่ก็ว่านานเลยดิ เราก็ต้องตัดออกด้วยอันนี้เป็นน้ำตาลเนาะเป็นน้ำตาลโตนด ใส่ลองใส่เข้าไปจักหน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพอเราแกงไปแล้วสับปะรดมันจะออก ออกหวานไหม เพราะว่าถ้ามันหวานมันจะไปเพิ่มถ้าเราใส่น้ำตาลเข้าไปสับปะรดเข้าไปบวกกันก็จะหวานเพิ่มเข้าไปอีก แต่ที่ชิมดูสับปะรดเมื่อกี้เนี่ยมันออกเปรี้ยวมากกว่า ผงปรุงรสค่ะผงปรุงรสค่ะ ช้อนชาครึ่ง ไม่กินผงชูรสนะแต่ว่ากินผงปรุงรส ผงชูรสไม่ซื้อเข้าบ้านเลยนานละ สับปะรดก็หัวหนึ่งใส่ลงไปเลยจะเทลงไปเลย เพราะว่า ซื้อมาก็มาหมดอายุทิ้งคือเก่าผงชูรสก็ไม่ไม่ได้ซื้อมาแต่ที่แน่ๆนะในผงปรุงรสนี่มันก็เพียบอยู่แล้วเนาะอัน เอ่อผงชูรสน่ะ มันมีเยอะอยู่แล้ว ผงชูรส หรือไม่ก็มีพวกอันอะไรนะพวกกระเทียมพวกอะไรหลายอย่างนะเนาะในผงปรุงรสเนาะ รสชาติมันถึงกลมกล่อมเนาะ เขาถึงเรียกผงปรุงรส แต่อยู่นี่รู้สึกรสดีไม่มีขายไม่เห็นมีขายนานแล้วรสดี อันนี้ไปซื้อมา จำไม่ได้ว่าของยี่ห้ออะไรละ ฟ้าไทยก็ไม่มี ช่วงนี้รสก็ต้องใช้แบบที่มันมัน คือรสดีมันไม่มีเราก็เอออันไหนมันมันแทนกันได้ก็เอามาเนาะ ซื้อของคนอมาของคนอก็ มันเป็นแป้งๆของคนอ แต่พอยี่ห้อนี้โอเคอยู่ดีอยู่เกือบเกือบเหมือนรสดีเนี่ย ไม่รู้ตาตราไก่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ใช่ทุกวันนะแต่ไม่ได้สนใจดูเลยว่า ว่ามันยี่ห้ออะไร คือมันไม่คุ้นนะนะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ หรือใครถนัดน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาไป แล้วก็ใส่เกลือไปจักหน่อยเพราะมันจะได้อัน เพิ่มความ เพิ่มความเค็ม <laughs> โอ้ยเหงือดไหล เมื่อไรจะพูดอะไรที่มันรู้เรื่องกับเขาเนาะ หางกะทิหางกะทิแต่มันก็มันอยู่ได้เนาะนี่พอเทพอพอเราเทลงไป เราก็จะเห็นความมันที่เราเคี่ยวกะทิขึ้นมาอยู่เนาะ น้ำตอนนี้ก็แบบไม่ค่อยไหลเท่าไหร่เด้อันน้ำหางกะทิ มันจะไปไหลตอนจบ คิดว่าจะเอาไว้ทำมันใส่อันขนมจีนด้วยไงว่าอยากได้ได้น้ำหลายๆจะไปไหลตอนจบ แล้วก็เคี่ยวไป ให้อันสับปะรด มันเปื่อยเนาะ มันก็จะได้ของแซ่บเลยแต่ก่อนนะไปงานไหนที่เขามีแกงสับปะรดชอบชอบ ถ้าให้แต่มีเป็นแกงสับปะรดเถอะว่าถ้าเขามีงานงานบวชงานแต่งอะไรก็ช่างเขามี มีแอบเติมมันน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง น้ำตาลโตนดเนาะมันอร่อยอร่อยอยู่นี่นะหาซื้อไม่มีน้ำตาลโตนด อันนี้ก็ร้อยเพื่อนเอามาฝากตั้งนานแล้วใส่กระปุกเอาไว้จน สีมัน สีมันอันเริ่มเข้มแล้ว สีก็จะเริ่มสวยแล้วทีนี้ ก็จะน่ากินแล้วเด้แกงสับปะรดเอาพูดเรื่องไปงาน อันแกงกินแกงสับปะรดเนาะถ้าเวลาเขาเอาแกงสับปะรดมาเสิร์ฟนี่ชอบชอบแต่มีครั้งหนึ่งไปเจอสับปะรดเปรี้ยวเนาะ ต่อจากนั้นไม่ ไปงานไหนก็ไม่เคยถามหาแกงสับปะรดเลยเพราะมันเปรี้ยว มันเปรี้ยวเกินไง เนี่ยเพิ่งจะมาแกงเองนี่ลองกินดูนานแล้วไม่ไม่ได้แกงสักที ก็เลยมาแกงดู ชิมค่ะชิมค่ะ ขาดอะไรขาดอะไรขาดอะไร คิดว่าขาดอะไรเอ่ย ขาดเค็ม ว่าแล้วว่าขาดเค็ม <laughs> เค็มไม่เท่าคนทำเนาะคนทำนี่ เกลือเรียกพี่เนาะบุ้ย คนทำนี่เกลือเรียกพี่ แต่แกงยังไม่ แกงยังไม่ยังขาดเค็มอยู่ เราก็จะเคี่ยวให้มันนั่นสับปะรดเปื่อยเดี๋ยวก็พอแล้วเนาะ สีสวยไหมสีสวยไหม สีสวยแล้วสีสวยแล้วเนาะ น่าจะอร่อยน่าดูเลยเนี่ย พูดเราอยากได้ขนมจีนสักถ้วยเด้ตอนนี้ ผักไม่ต้อง น่าอร่อยน่าอร่อยเด้อนี่เด้อมาชิมเด้อนี่ ตักเข้ามาก็ได้ตักเข้ามา พูดแล้วน้ำลายสอเลยทีนี้ แกงเองหิวเองก็เป็นเนาะคุณ พริกชี้ฟ้าที่ซอยเมื่อกี้ล้างเอาเม็ดมันออกหน่อย แล้วก็จะมีใบมะกรูดเนาะ แต่ใบมะกรูดก็ไม่ได้มาอัน ไม่ได้มาฉีกโชว์ <laughs> ใบมะกรูดก็ต้องฉีกโชว์ด้วย นี่ใบมะกรูด เดี๋ยวก็จะจบแล้วเนาะ ก็เราก็แค่ให้พริกมันสุกจักหน่อยหนึ่งก็ พริกเนี่ยก็แค่เอามาประดับเฉยๆดอกเนาะพูดถึงให้สีมันสวยเนาะ ก็ใบมะกรูดแต่ใบมะกรูดเนี่ยอร่อยเด้อเวลาโดนแกงกะทิก็กินกินใบมะกรูดได้ด้วยเวลามันโดนกะทิเนาะ มันเป็นแบบนี้ ไม่ได้ตัดไม่อ๋อไม่ได้ตัด ไม่ได้ตักทิ้งเลยแหละใบมะกรูด อันนี้ก็จะเสร็จพิธีแล้วเนาะเราก็รอแค่ให้อัน พริกมันสุกจักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะถ้ามันไม่สุกมันแข็ง รอให้พริกสุก ก็เดี๋ยวอีตอนนั้น ตบท้ายก็เอา กะทิสดลง ก็จบเนาะ เดี๋ยวยกออกจากเตาค่อยเอากะทิสดลง น่ากินไหมล่ะที่นี่นะ โอ้มีแอบเติมน้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งอยู่ด้วยเนาะ งึดหลาย หวานไม่พอหวานไม่พอเติมหวานเติมหวาน เนาะ เป็นอันว่าจะเสร็จพิธีแล้วเด้อนี่ หน้าตาโอเคอยู่เด้เนาะ เดี๋ยวก็จะยกออกจากเตาเลยเด้อทีนี้ ยกออกจากเตาแล้วค่อยเอากะทิลง รอให้อัน พริกเปื่อยจักหน่อยเนาะพริกมันสุกจักหน่อย พริกชี้ฟ้ามันเปลือกแข็ง พอแล้วพอแล้วยกได้แล้วยกได้แล้ว น่ากินอยู่น่ากินอยู่เด้อนี่ ลองไปทำดูเด้อเพื่อนๆพูดถึงเครื่องปรุงมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะเนาะแกงกับแกงสับปะรดนี่เนาะเพราะว่า ความหวานของสับปะรดมันกลมกล่อมอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือปิดไฟแล้วก็เอา หัวกะทิไม่ใช่หัวดอกนี่ <laughs> ผสมผสมข้นข้นไอ้จางเกินว่าจะทำให้มันเป็นหัวข้นๆคราวนี้เราก็ได้น้ำมัน ได้น้ำแกงเยอะเลยค่ะนี่ โอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้พอดีก็เข้าจักทีหรอกจบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย จบแล้วจบแล้วก็เหลือแค่นี้แหละนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัน แล้วก็ตักอันมีขนมจีนมาราดให้ดูเนาะ จบแล้วจ้าว่าเดี๋ยวโอ้ยบอกกลัว ทุกคนไม่รู้นี่ขนมจีนจ้าแกงสับปะรดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ